กระแสน้ำพัดพาแม่หอยจมลงสู่ใต้ท้องทะเลลึก ระหว่างที่เธอกำลังจมอยู่นั้น ทุกอย่างรอบตัวก็มืดไปหมด แม่หอยจมลงไปนานมาก นานนาน แต่ถึงจะนานแค่ไหน แม่หอยก็ยังจำได้ว่า เธอต้องตามหาลูกๆของเธอให้จงได้ ในเมื่อความหวังยังไม่มลายหายไป ที่สุดแล้ว เธอก็เจอแสงสว่างจุดหนึ่ง จุดนั้นค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนเธอเริ่มมองเห็น มันไม่ใช่แสงสว่างจากสิ่งมีชีวิต แต่มันคือแสงสว่างจากสถานที่ และมันก็คือหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แม่หอยลงมาจอดข้างหมู่บ้าน ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง เธอจึงเดินไปดู ปรากฏว่ามีกลุ่ม lobster ยักษ์ กุ้ง lobster รู้จักไหมกำลังเข้าโจมตีหมู่บ้านกุ้งลายเสือ ทั้งสองสปีชีส์ยืนประจันหน้ากัน มองหน้ากันนั่นแหละ โดยมีเพียงแค่แนวปะการังกั้นขวางไว้ สถานการณ์ตึงเครียดสุดๆ แม่หอยยืนฟัง ได้ยินเสียง lobster ยักษ์ตะโกนขู่ว่า ฮะ ดูขนาดตัวพวกเจ้าเทียบกับพวกข้าสิ สู้ไปก็มีแต่ย่อยยับ ถ้าไม่โง่เกิน ก็น่าจะรู้ว่าจุดจบมันจะเป็นยังไง นี่พวกข้าแค่กลุ่มแรกเองนะ ลองใช้สมองคิดหนักๆ และส่งเมืองมาให้ซะดีๆ ข้าก็อาจจะพิจารณาไว้ชีวิต แต่หัวหน้าหมู่บ้านกุ้งลายเสือไม่เชื่อ เพราะกิตติศัพท์ที่ได้ยินมาของกุ้ง lobster นั้น นอกจากจะฆ่าเพื่ออาหารแล้ว ยังฆ่าเพื่อความบันเทิงด้วย ไม่ว่าจะเป็นการทรมานค่อยๆ ฉีกร่างของเหยื่อ ทีละชิ้น หรือเป็นการทำให้ขาดอากาศหายใจ ค่อยๆ ตายอย่างทรมานช้าๆ ทั้งหมดนั้นเป็นการกระทำที่โหดร้ายทารุณอย่างมาก หัวหน้าหมู่บ้านกุ้งลายเสือก็รู้ดีว่าหากปะทะกันจริง ๆ แล้ว โอกาสชนะก็ไม่มากนัก นี่แค่มาไม่กี่ตัว ยังขนาดนี้ ถ้ามาเป็นกองทัพจะขนาดไหน เขาจึงแอบส่งทหารนายหนึ่ง ไปแจ้งข่าวและขอความช่วยเหลือจากหมู่บ้านกุ้งอื่นๆ ทหารนายนั้นวิ่งผ่านแม่หอยไป แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เหล่ากุ้ง lobster ทำลายปะการังและบุกเข้ามาในหมู่บ้าน ท่าทางพวกนี้จะมั่นใจในกล้ามและเปลือกของมันมาก ทั้งสองเผ่าพันธุ์กระโจนใส่กันและห้ำหั่นกันอย่างเอาเป็นเอาตาย แม่หอยที่อยู่ท่ามกลางเหตุการณ์นั้น ด้วยความที่เป็นหอยที่ดี มั้งจึงเข้าไปห้าม อย่าทะเลาะกันเลยนะ แต่ก็ไม่มีใครฟัง แม่หอยพยายามห้ามศึกนี้อยู่สักพัก จนเธอหมดแรง คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าจากนี้จะเป็นยังไงต่อ ใช่ครับ ทันทีที่แม่หอยหมดสติลง เนื่องจากความหิว เธอก็พุ่งเข้าใส่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อยู่ในบริเวณนั้น กิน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 จนเสียงสงครามสงบลง แม่หอยจึงตื่นขึ้นมา พร้อมกับภาพที่อยู่ตรงหน้า ไม่มีใครอยู่เลย อ้าว หายไปไหนกันหมดล่ะ แม่หอยคิด พลางเห็นรูปปั้นเทพเจ้ากุ้งโดนทำลาย ก็น่าจะเป็นฝีมือเธอนี่แหละ แต่ช่างมันเถอะ ที่นี่ไม่มีใครให้แม่หอยถามหาลูกๆของเธออีกแล้ว เธอจึงเดินทางต่อ ระหว่างที่แม่หอยเดินออกจากหมู่บ้าน ก็ปรากฏกองทัพกุ้ง lobster ขนาดมหึมา เดินทางมาถึงหมู่บ้านกุ้งลายเสือพอดี นี่เจ้าหอย ข้าขอถามเจ้าหน่อยสิ แม่ทัพนายกองเอ่ยขึ้น เจ้าเห็นกุ้ง lobster 3ตัว ผ่านมาทางนี้บ้างไหม ที่ระรานรังควานเขาไปทั่วน่ะ แม่หอยนิ่งไปสักครู่ ก่อนจะปฏิเสธว่า ฉันไม่เห็นใครเลยนะ แม่ทัพนายกองประหลาดใจอยู่ไม่น้อย เนื่องจากได้ยินเสียงเหมือนการสู้รบมาจากทางนี้ แต่ก็ไม่ซักไซ้อะไรต่อ เพราะไม่เห็นใครเลยนอกจากแม่หอย แต่แล้วเธอก็ถามขึ้นว่า ท่านเห็นลูกๆของข้าบ้างไหม ไม่อะไม่เลย
ไม่ ไม่
ไม่ ไม่เลยจ้ะ
ไม่
เหล่ากุ้ง lobster ตอบ น่าเสียดายจริงๆ ที่ไม่มีใครเห็นลูกๆของเธอเลย แม่ทัพนายกองจึงไม่ซักไซ้ต่อ ปล่อยให้แม่หอยเดินจากไป แม่หอยเดินทางต่อจนมาถึงเมืองกุ้งมังกร แล้วบังเอิญเจอกับทหารกุ้งลายเสือ นายนั่นแหละที่มาส่งข่าว ฮะ คุณจำไม่ได้เหรอ งั้นเดี๋ยวเราย้อนกลับไปให้ดูนะ นี่ไง เมื่อทหารกุ้งลายเสือเห็นแม่หอย จึงรีบเข้ามาหา และพาแม่หอยไปหาราชากุ้งมังกรโดยด่วน เพื่อยืนยันและอัปเดตสิ่งที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านของเขา เขาเล่าว่าแม่หอยคือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ราชากุ้งมังกรจึงเรียกเข้าไปหา แล้วถามขึ้นว่าตอนนี้อาณาจักรกุ้งลายเสือเป็นยังไงบ้าง เต็มไปด้วยกุ้ง lobster ใช่ไหม ใช่ แม่หอยตอบ โอ้โหโอ้เหล่ากุ้งแตกตื่นกันยกใหญ่ หลังจากได้ฟังคำตอบของแม่หอย ราชาจึงถามต่อว่าแล้วเหล่ากุ้งในเมืองล่ะ เป็นยังไงบ้าง แม่หอยจึงตอบว่าตื่นมาฉันก็ไม่เจอใครเลยฮะโอ้โหชาวเมืองแตกตื่นกันยกใหญ่ ไม่อยากจะเชื่อว่าพวกกุ้ง lobster จะโหดร้ายทารุณอำมหิตขนาดนี้ ถึงขนาดกวาดล้างชาวเมืองไม่มีเหลือ แต่ก็เคยได้ยินกิตติศัพท์มา จึงไม่มีใครแย้ง ราชากุ้งมังกรอกสั่นขวัญผวา เพราะเป็นเมืองติดกัน เกรงว่าถ้าไม่รีบกำจัดเหล่ากองทัพกุ้ง lobster จะมาบุกยึดเมืองของเขาต่อ เขาจึงอยากยกทัพไปตี แต่แค่ลำพังกองกำลังของกุ้งมังกรก็น่าจะไม่ไหว เพราะจากที่ฟังมากุ้ง lobster แค่เพียง 3 ตัวก็สามารถบุกยึดเมือง และสังหารเหล่าประชาชนทั้งเมืองได้ เขาจึงสั่งทหารของเขาไปขอกำลังพลจากกุ้งก้ามกรามมาเสริมกองทัพให้แข็งแกร่ง โดยให้กุ้งลายเสือกับแม่หอยไปอธิบายด้วย ทั้ง3จึงออกเดินทางทันที มุ่งสู่อาณาจักรกุ้งก้ามกราม พอทั้ง3เดินทางมาถึง ก็เจอเข้ากับเหล่าประชาชนกุ้งขาวที่ถูกปกครองด้วยกุ้งก้ามกรามกำลังประท้วงอยู่ พวกเขาไม่พอใจอย่างมากที่กุ้งก้ามกรามเก็บค่าผ่านทางเข้าออกเมือง ทั้งที่อยู่ในสภาวะขาดแคลน กุ้งมังกรโชว์หนังสือผ่านทางให้แก่ทหารยาม พวกเขาทั้ง3จึงเข้าไปข้างในได้ และได้รายงานเรื่องทั้งหมดให้แก่เหล่าบรรดากุ้งก้ามกรามที่กินดีอยู่ดี บนความทุกข์ยากของกุ้งขาวฟังพอรู้เรื่องเท่านั้นแหละ พวกเขาก็เลยนึกอะไรบางอย่างออก จึงรีบสั่งทหารให้ไปป่าวประกาศปลุกกระแสข่าวต่างๆ โดยเน้นไปที่ข่าวที่ว่ากุ้ง lobster บุกทำลายเมืองกุ้งลายเสือ ได้ทำลายอนุสาวรีย์กุ้งขาวที่เป็นที่ศรัทธาสูงสุดของเหล่ากุ้ง พร้อมทั้งเหยียบย่ำดูหมิ่นและถุยน้ำลายใส่อะไรต่อมีอะไรสารพัด เมื่อข่าวลือแพร่กระจายออกไปทำให้ประชาชนกุ้งขาวโกรธแค้นกุ้ง lobster เป็นอย่างมากที่ดูถูกเหยียบย่ำศรัทธาของพวกเขาเหล่ากุ้งขาวเลิกประท้วงกุ้งก้ามกรามแล้วหันมาตั้งกองกำลังเตรียมไปบุกกุ้ง lobster แทน กุ้งขาวแม้จะไม่แข็งแกร่งและตัวเล็ก แต่พวกเขามีปริมาณมหาศาล ใช้เวลาไม่นานก็สามารถรวมตัวกันได้เป็นแสน และพร้อมใจกันเดินทางไปยังเมืองของกุ้งลายเสือที่กุ้ง lobster ครอบครองอยู่ ด้วยศรัทธาอันเปี่ยมล้น มือเปล่า ตัวเปล่า เหล่าบรรดากุ้งขาวผู้ศรัทธา ใช้เวลา 3 วัน 3 คืน ระหว่างทางก็เจอสัตว์อื่นๆ จับกินเป็นจำนวนมาก จนเหลือไม่ถึงครึ่ง พอไปถึงเมืองที่กุ้ง lobster อยู่ พวกเขาก็บุกเข้าโจมตีอย่างบ้าคลั่งลุยเข้าไปด้วยศรัทธาอันเปี่ยมล้น แต่เนื่องจากความต่างของพลังและขนาดตัวทำให้กุ้งขาวโดนสังหารเป็นจำนวนมาก ดูน่าเวทนายิ่งนัก การต่อสู้ดำเนินไปไม่นาน สุดท้ายกุ้งขาวเหลือรอดแค่ส่วนน้อยที่สามารถหนีกลับเมืองได้สำเร็จ หลังจากนั้นกุ้งก้ามกรามก็ใช้เหตุการณ์นี้เป็นข้ออ้างในการรวบรวมอาณาจักรกุ้งทั้งหลายเพื่อเข้าโจมตีกุ้ง lobster โดยแสร้งว่าจะเป็นผู้นำทัพให้ ซึ่งในเบื้องหลังก็คือ กุ้งก้ามกรามต้องการมีอำนาจเหนืออาณาจักรกุ้งอื่นนั่นเอง ถ้าพวกเขาสามารถตียึดเมืองกุ้งลายเสือกลับมาจากกุ้ง lobster ได้สำเร็จ พวกเขากุ้งก้ามกรามก็จะมีอำนาจเพิ่มขึ้น ในฐานะที่เป็นผู้นำทัพ และกุ้งทั้ง 3 อาณาจักรก็รวมตัวกันบุกเข้าโจมตีกุ้ง lobster ถึงแม้ว่ากุ้ง lobster จะตัวใหญ่และแข็งแกร่งมากแค่ไหน แต่ด้วยความร่วมมือระหว่าง 3 สายพันธุ์ก็สามารถจัดการกับกุ้ง lobster ลงได้ กุ้ง lobster ที่เหลือรอดอยู่ จึงล่าถอยหนีกลับไปยังเมืองของตัวเอง และก็เป็นไปตามคาด กุ้งก้ามกรามประกาศตัวปกครองเมืองนี้ แต่เพียงผู้เดียว แต่มีหรือที่กุ้งลายเสือจะยอม เพราะว่าที่นี่มันคือบ้านเกิดของเขา ถึงแม้เขาจะเหลือเพียงแค่ตัวเดียว เขาก็มีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะปกครองที่นี่ พอกุ้งก้ามกรามได้ยินดังนั้น ก็ไม่พอใจอย่างมาก เขาจึงใช้จำนวนที่มากกว่าข่มขู่กุ้งลายเสือให้ยอมจำนน พอชาวกุ้งมังกรที่สนิทกับชาวกุ้งลายเสือเห็นดังนั้น ก็ไม่พอใจการกระทำที่ข่มเหงรังแกผู้อื่นแบบนี้เป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าเกลียดเข้าไส้เลยล่ะ กุ้งมังกรจึงด่ากุ้งก้ามกราม สถานการณ์ยกระดับความตึงเครียดจนเข้าสู่ภาวะแตกหักทั้ง3เผ่าพันธุ์เข้าห้ำหั่นกันอย่างดุเดือด เป็นการต่อสู้ที่บ้าคลั่งอย่างมาก เพราะไม่มีใครยอมใคร จนสุดท้ายกองทัพของ3เผ่าพันธุ์เหลืออยู่เพียงแค่ไม่กี่สิบตัว แล้วจังหวะนั้นกุ้งขาวที่ยังเหลือรอดอยู่ก็โผล่ออกมาไล่สังหารกุ้งก้ามกรามที่อ่อนแรงจนหมดสิ้น แก้แค้นให้เพื่อนพ้องของเขาที่ถูกหลอกไปตาย จากแผนการอันชั่วร้ายของกุ้งก้ามกราม แต่ทว่าไฟโทสะความโกรธเคียดแค้นที่ยังไม่หมดไปทำให้พวกเขาคิดว่ากุ้งมังกรและกุ้งลายเสือร่วมอยู่ในแผนการเหล่านั้นด้วย เหล่ากุ้งขาวจึงรวมตัวจัดการกับกุ้งลายเสือและกุ้งมังกรจนสิ้นซาก แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถระงับความโกรธได้สักที เหล่ากุ้งขาวจึงหันหน้าเข้าโจมตีเข่นฆ่ากันเอง ใช้เวลาเพียงไม่นาน การต่อสู้ทั้งหมดก็สิ้นสุดลง และในที่สุดก็ไม่มีใครเหลือรอดเลยแม้แต่ตัวเดียว ทั้งกุ้งก้ามกราม กุ้งลายเสือ กุ้งมังกร และกุ้งขาว เหลือก็เพียงแต่แม่หอย ผู้ยืนดูเหตุการณ์อยู่ข้างๆ จากนั้นแม่หอยจึงรำพึงขึ้นว่า ตายกันหมดอย่างนี้ แล้วข้าจะถามใครแล้วเนี่ย ว่าลูกของข้าอยู่ที่ไหน แต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่ายังเหลือกุ้ง lobster จำนวนหนึ่งอยู่อีกนี่นาแม่หอยจึงเดินทางไปยังอาณาจักรกุ้ง lobster แต่เมื่อเธอไปถึงแม่หอยก็รู้สึกหมดแรง คุณคงเดาได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่คุณเดาผิด ไม่ ครั้งนี้แม่หอยฝืนไม่ยอมหลับ ขณะที่ร่างกายของแม่หอยกำลังอ้าปากเพื่อจะกินกุ้ง lobster นั้น ภายในจิตใจของแม่หอยกลับมีการต่อสู้กันอย่างดุเดือด ระหว่างสัญชาตญาณความหิวกระหาย ไม่กินก็ถูกกิน ส่วนอีกฝ่ายคือความต้องการอันแรงกล้าที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีต่อลูกๆ ห้ามไม่ให้ร่างของแม่หอยทำร้ายสิ่งมีชีวิตต่างๆ โดยไม่จำเป็นไปมากกว่านี้ พลังวิญญาณมหาศาลสูสีคู่คี่ทั้งสองขั้วเข้าปะทะกันอย่างรุนแรงตุ้ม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 จนในที่สุดก็เกิดการระเบิดขึ้นตุ้ม กุ้ง lobster ยักษ์ที่คิดว่าตัวเองกำลังจะถูกกินนั้นลืมตามองดูร่างของแม่หอยที่แน่นิ่งอยู่ จากนั้นจึงว่ายน้ำหนีไปอย่างรวดเร็ว มันเกิดอะไรขึ้นกับแม่หอย หรือว่าเธอจะตายแล้ว และแล้วในที่สุดก็ได้เวลาปิดตำนานน้ำมันหอย ใช่ไหม